ก็ดีแต่เราจะหลับต่อค่ะแต่อันนี้ตื่นแล้วแบบตั้งแต่ตีสามเพราะตื่นเต้นมากเลยว่ากลัวจะไม่ตื่น นอนไปตีสองตื่นตีสามอะไรเงี้ยอาจจะต้องใส่แว่นหน่อยเพราะตาบวมจริง
แฟนหลายคนดีใจ comeback มา
ใช่เพราะว่าแฟนคลับอยากเห็นการแสดงอ้ำมาก
ๆค่ะ เราก็อยากเล่นมากเพราะว่าอ่านบทแล้วชอบจริงๆคือไม่สามารถพูดได้ไม่ต้องถามแล้วว่าบทยังไงแบบเราเราให้ให้พี่เท่งพูดดีกว่าแต่ของอ้ำมันรู้สึกว่าอ้ำชอบตอนแรกเราก็รู้สึกต่อต้านว่าเออ เหมือนเดิมๆที่เราเคย อ่านไปอ่านมาเฮ้ยไม่ใช่แล้วทำให้อ้ำแบบหัวเราะและอ่านจบภายใน แป๊บเดียวจบเลยอะค่ะ
อืม
จริงๆเรากลัวเครียดไหมเวลา
เรียกว่าไม่คิดนานเลยใช่ไหมคะไม่ต้องคิดนานกับบท
ไม่คิดนานเลยแค่คิดหน้าแรกเองว่าเอาไงดี
คิดนะเลย
แต่หลังจากนั้นคือแบบอืมสนุก
คืออ่านอ่านอ่านแล้ว love เลย
มันเครียดไหมพออ่านแล้วมันขำแล้วพอในกองถ้าไม่ได้จริงๆมันจะต้องหลุดตลอดเวลา
เครียดค่ะเครียดว่าจะไม่ขำเท่าในที่อ่าน เครียดว่าเราจะทำไม่ได้
เออคิดว่าตัวเองมีความโบ๊ะบ๊ะแบบยังไงบ้างคะพี่อ้อม
เออ
จริงๆอ้ำไม่เหมือนในเรื่องนี้หรอก
เออ
โอ้ยพูดไม่ได้อย่าถาม เปลี่ยนเรื่อง
ไม่ได้หลุดหรอกจะหลุด
เดี๋ยวหลุด
อย่าหลุดเล่าอย่า
เออ
แต่ว่าตัวจริงอ้ำก็คือคนตลกอยู่แล้ว
ใช่ใช่ตัวตัวจริงอ้ำเป็นคนที่แบบว่าชอบหัวเราะชอบเรื่องเฮฮาตลอดเวลาแต่อันเนี้ยมันแบบ มันตลกไปทุกทุกอย่างเลยอ่ะมันก็แบบว่า
มัน มันจะเห็นแบบที่ไม่เคยเห็น
ตลกแบบตลกแบบดูดีอ่ะ
อ่ามันจะไม่เคยเห็นพี่อ้ำในบทบาทแบบนี้
เออ
โบบะ
อ้ำพูดไม่ได้อ่ะไม่
เออ
อ๋อเดี๋ยวหลุดเหรอ
รู้อ่ะรอดู
อันนี้ไปดูถามอะไรไปหรอกวันนี้
นี่คือนี่นี่คือกลัวโป๊ะ
ใช่ใช่กลัวหลุดก่อนก่อนที่พี่เขาจะพูดไง
อ๋อ
ไว้รอพี่เขาพูดก่อนแล้วค่อยถามใหม่
เออ
อ๋อ
ความความคิดถึงงานแสดงเป็นยังไงบ้าง
คือตอนแรกปีแรกเนี่ยบอกไปว่าเรื่องแรกตอนนั้นจบเออเรื่องอะไรนะเรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรนะ
จากศัตรูสู่หัวใจ
อ่าอ่า
ก็อยากถ่ายเลยก็แบบลบเราว่าอยากถ่ายอยากถ่ายเลยแต่เพียงว่าเจอโควิด
เออ
มันก็เริ่มขี้เกียจแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องทำงานแล้วนะ
อืม
เพราะละครเรามีแต่ก็ยัง
ไม่ได้ออน
รอให้เขาพูดเองละกันอะไรเงี้ยขอมาถ่ายหนังก่อนเพื่อให้เราปรับเวลา เพราะจากอันนอนไม่เป็นเวลานะคะก็ขอปรับเวลาจากหนังก่อน
ก่อนก่อนหน้านี้ที่ฟิตหุ่นเอวยี่สิบสองนี้เพราะว่าจะมาทำงานค่ะหรือว่า แบบเติมวิท
ใช่จะไปถ่ายละคร แต่ไม่ได้ต้องเพิ่มแล้วเพราะว่าเรื่องเรื่องนี้ อ่าการแต่งตัวอาจจะต้องให้มีเนื้อมีหนังนิดนึงไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าผิวนะเรียบร้อยแต่หมายถึงว่าโอ๊ยไม่พูดหรอก
เออ
ไปไปเปลี่ยนเรื่องพอค่ะเปลี่ยนเรื่อง
แต่เอวยี่สิบสาม
อ่า ถามถามถึงเอลยี่สามยังไง
ไม่ได้
มีอ้วนขึ้นมาแล้ว
อ่าคือตอน
ขึ้นมานิดเดียวไม่ไม่ได้อ้วนขึ้นค่ะ
ตอนนั้นคือยังไงคะมันวางแผนวางเป้าไว้ยังไงคะสำหรับเอลยี่
คือมันออกมาสามเดือนค่ะไม่ได้เพิ่งออก
อืม
สามเดือนออกตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ละครละคะละครหลายคนแบบอยากอยากดู
ไม่ได้ถามเรื่องไหปลาร้าเลย
มีมีเลยเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้เล่นตัวนะอย่าหาว่าทำไมไม่พูดทีอะไรเงี้ยมันมันยังไม่ถึงเวลาเพราะว่ามันเจอโควิดเขาก็อยากเปิดทีเดียวให้ให้แบบ
อ่า
รอมันซาซาไม่นานหรอกค่ะ เพราะเรื่องนี้ก็ถ่ายแค่เดือนเดียวมันก็จบแล้ว
เดือนเดียว
ใช่ค่ะ
เออแต่เขาบอกตอนที่ผอมคนบอกว่าจับจับที่ไหปลาร้าบอกว่าไหปลาร้ายังสวยเลยเรารู้สึกเขินมะ
จาก
ผอมแล้วอยากผอมช่วงแรกเราไม่อยากผอมเพราะเราผอมมันชอบออกช่วงบนค่ะหน้าจะตอบหน้าหล่นตอบไปเลยแล้วก็ตรงนี้ผอม
เออ
ตอนนี้คือเข้าโปรแกรมฟิตน้ำหนักยังไงบ้างเพิ่ม
ตอนนี้เหรอคะ ออกกำลังกายเหมือนเดิมแค่เพิ่มโปรตีนเพราะว่าหน้าหล่น หน้าหน้าจะตอบแล้วก็ไหปลาร้าขึ้น
รู้สึกว่ามันผอมไป
ผอมดี แต่คือ
เอา
มันจะโทรมค่ะ
ให้มัน ให้มัน firm หน่อย
ค่ะ
ถ้าถึงล่าสุดเลย
หลายหลายคนขอเคล็ดลับยังไงไหมคะพี่อ้ำ
โอ้ยทุกอย่างเลยอ่าก็ออกกำลังกายนี่สามเดือนนะเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาถ้าเห็นใน story อ้ำอ่ะจะเห็นว่าอ้ำกินกินเยอะมากอ้ำจะคือที่อ้ำมาคือการกินอยู่แล้วกินมาตั้งแต่เด็กกินของหวานเนี่ยเยอะมากข้าวกินน้อย มันก็เป็นปัญหาเราอ้วน ร้อนมากเลย
อ่ะถาม
เข้าใจ
ถามถึงล่า
แต่เราแต่เราไม่มีภาพออกกำลังกายลงในไอจีเลยนะครับ
ก็มันไม่ได้ออกบ่อยแต่
มีอยู
เอ่
ก็มี
อ
เออ
ทำไมติไม่ดูอ่ะไม่ติดตาม
ไม่ก็เห็นแต่เออ
โอ้
ก็อยู่บ้าน
ชุดออกกำลังกายนั่นแหละออกเสร็จแล้วเราก็ถ่ายรูปต่อ
อ่ะถามถึงล่าสุดเลยค่ะภาพ
ไปงานวันเกิดแม่แม่
วันเกิดแม่พบ
อ๋อค่ะ
ค่ะหลายคนแซวแบบไปกับน้องแต้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะคือว่า น้องเขินจะถามว่าเออว่าที่สะใภ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ไฟพี่ไฟน้อง
ไม่ไม่จริงๆเราเคยเจอกันอยู่แล้วค่ะแต่ไม่ได้ลงรูปคนจะนึกว่าเราโอ๊ยทำไมถึงไม่ได้มาเจอกันก็เจอกันค่ะแต่
เออ
บางทีก็ไม่ได้ลงรูป
อืม
ค่ะ
หลายคนก็แบบว่าสะใภ้พร้อมหน้าพร้อมตาอะไรแบบว่าที่สะใภ้พร้อมหน้าพร้อมตา
เพื่อนลูกชายก่อนได้ไหมคะ
เพื่อนลูกชาย
แล้วอ่านแล้วสะดุ้งตลก
เห็นเห็นใช่ไหมคะว่าคนแซว
เออได้ได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆไหมครับ
เห็นค่ะเห็นค่ะ
รู้สึกไงบ้างสะดุ้ง
สะดุ้งเลย
เออ
และและคุณและคุณพกก็สะดุ้งด้วยไหมครับ
ไม่ได้ถามค่ะ
เออ
แล้วสรุปว่าแว่นแว่นห่างไหมคะขาแว่นนะ
กัน
ห่างค่ะหน้าเขากับหน้าคนละไซส์ค่ะ
แล้วเราถ้าถามว่าแบบมีแนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเคยเจอกันก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
เจอใครคะ
คุณแม่
เจอบ่อยค่ะ
อ่ะก่อนนี้ก่อนนี้คือเขาเคยบอกว่าแบบห่างกันไม่ค่อยได้เจอกัน
ก็ถ้าไม่มีอะไรนี่ก็ไม่ได้เจอกันนะคะ
โควิด
นานๆกินข้าวที
เออ
เอาเป็นว่า เดี๋ยวคนก็จะถามว่าห่างกันเป็น
เออ
ก็
คือแค่ห่างไม่ได้เจอแต่
จริงๆสองปีสามปีแล้วเออช่วงแรกๆก็อาจจะเจอกันก่อนที่โควิดก็จะเจอกันอาทิตย์ละสามสี่วันตอนนี้ก็พอโควิดก็
ค่ะ อ่า
สิบวันเจอทีนึง
อ่า
อ่า
บางทีก็เดือน
อ่า
สองอาทิตย์เดือนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
พอเขากักตัวเสร็จก็ไปกินไอ้นี่กันเลยเลี้ยงแก๊งเกม
สมมุติว่าเขาไม่เจอใครเราไปเจอใครอย่างเงี้ยอ่าเราก็ต่างคนต่างกักตัวแล้วก็ไม่เจอแล้วก็บวกกันอีกออกไปเจออีกอ่ะอยู่บ้านกันแล้วเนี่ย
คือต่างคนต่างระวังอะไร
ใช่ค่ะ
เออพอมีข่าวออกมาหลายคนบอกว่าอ้าวก็เขาแบบเขาใช้ชีวิตยัง happy ดียังไม่ได้อะไร
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เขา
หลายคนก็แซวว่าแบบทั้งทั้งพี่อ้ำทั้งแต้วก็ช่วยกัน
อ่ะ
support ดีเหมือนน้องทำชุดแบรนด์ชุดว่ายน้ำพี่อ้ำก็ช่วย support อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่น้องน่ารักค่ะแล้วชุดน้องก็น่ารักด้วยค่ะ
ได้คุยกันบ่อยไหมคะกับแต้ว
ไม่ได้คุยกันบ่อยก็ทักกันในไอจี
เจอกันบ้าง
รอแป๊บนะคะ
เรา
ใกล้แล้ว
<laughs> เจอกันบ้างใช่ไหม
เจอกันค่ะส่วนที่เจอกันบ้างค่ะ
ต่อไปเริ่มเริ่ม
ค่ะขายรถเอาค่ะเรื่องขายรถนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
อะไรคะ
ขายรถ
เออมีข่าวรู้ว่าข่าวว่าขายรถ
ยังค่ะ ตีราคาก่อนต้องบอกว่าตอนนี้ได้ราคาดีของทุกอย่างแพงหมดไม่อยากจะขายของทุกอย่างเลยนะคะ
อะไรคนก็แบบว่าเห็นบอกว่าหลายคนหลายคนแย่งกันแย่งกันอยากได้อยากได้รถเรา
หลายคนแย่งกันเลยทำให้ราคาสูง
ก็ยังไม่ได้ขายเลยค่ะตอนนี้กลัวคนจะไม่เอาเหมือนกันยังไม่ขายค่ะตีราคาอยู่ยังไม่ได้ไม่ได้ราคามาค่ะ
เออ
ตอนนี้ราคาเริ่มสูงแล้วจะจะเปิดจะขายแล้วคะ
ขายค่ะถ้าสูง ถ้าสูงก็ขายตอนนี้ทุกอย่างงงมากว่าทุกอย่างในกากระเป๋าแพงขึ้นหมดเลย
อ่า
แล้วเราอะไรขายได้อยากจะขายแต่ก็ยังไม่ได้ขายสักชิ้นเลยนะคะ
เออมีมีแผนอะไรบ้างคะที่พี่อ้ำที่อยากจะขาย
ทันอะไรนะ
มีมีแผนว่าจะขายอะไรบ้าง
ไม่ค่ะดูกลับมาดูดูเพราะว่าจริงๆแล้วเก็บไม่เคยใช้เลยเพราะโควิดไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะ ก็เลยคิดโอ้แต่ก็เสียดายคิดถึงด้วย
แต่ปกติพี่อั้มจะเป็นคนให้นะครับ
ให้เลยนะ
ให้
ให้คนให้ให้แทน
ให้ให้ของอย่างเสื้อผ้าก็ให้รถ
อ๋อไม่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 
ไม่ให้แล้ว
ไม่คิดเลยเหรอครับ
ไม่ไม่ค่ะอันนี้เก็บไว้เป็นที่ระลึก
เออ
โอเคเนาะ
โอเคครับขอบคุณ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ครับ
พี่อ้ำเดี๋ยว insert นิดนึงค่ะ
ะ
insert นิด
รู้สึกนะคะโอเคนะคะหนึ่งสอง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 
พี่อ้ำก็ร้อนเราก็ร้อนแล้วจ้า
ร้อนแล้ว ร้อนหรออ้าวทั้งแว่นทั้งแมส
ท่านผู้ชมคะไม่ไหวแล้วค่ะรอนะคะ
พี่อ้ำขอกล้องนี้ด้วยนะคะ
อากาศร้อนมากนะหายใจไม่ค่อยออกเลย
พี่อ้ำจากกล้องลายเสือฝั่งนี้ขอบพระคุณจ้า พี่อ้ำกล้องนี้
พี่อ้ำจะยิ้มทำไมเนาะ
พี่อ้ำกล้องนี้ครับ
พี่เต๋
แม่
พี่อ้ำขอด้านนี้หน่อยครับ พี่อ้ำขอด้านนี้หน่อยครับ อีกอีกรูปนะครับอีกรูปนะครับ
เอาละไอ้ไอ้ไงไอ้หนึ่งพี่แจนอะ
แต่รูปเดี่ยวก็ชัดที่ช่างภาพถ่ายได้ไหมตอน
อะไรนะ
น่าจะชัดนะ
ถ่ายได้เมื่อกี้
ไลน์ไปก็ไม่ตอบ
ได้เขาว่า